ตอนนี้เราอยู่ในโหมดโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นด่วนนะครับ ในการฉลองครบรอบของ FC Mobile นะฮะวันนี้เราไม่ได้มาตามล่านักเตะที่ OVR สูง หรือนักเตะที่ราคาแพง แต่เราจะมาตามล่านักเตะที่เอาไปทำเงินเหรียญได้ เอาไปทำ ให้เรามีเหรียญเพิ่มขึ้นมาได้ ก็คือตัวนักเตะที่ขายได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ผมก็รีมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เลย อธิบายให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนและน่าลงทุน มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะตรงนี้มีอยู่ 4 ป้ายนะครับ4ป้ายนี่ฮะ4ป้ายเลยตัวนี้ 1,000 1,000 FC ผมมีแค่ 900 FC คงไม่พอนะฮะเรามาคุยกันแค่ 3 ตัวหน้าก็พออ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนทั้ง 3 ตัวนี้นะครับมีลด 60% ลด65% ลด 70% นะฮะ ทั้ง 3 ตัวนี้ขายได้หมดเลยนะครับ เปิดมาไม่ว่าจะเป็นตัวไหนขายได้หมดเลยนะฮะนี่ก็ตัวดีๆทั้งนั้นนะฮะแต่ว่านะฮะการ์ดตัวนี้การันตี 91 ถึง 100 91 ถึง 100 91 ที่ขายได้ก็คืออยู่ ที่ 3 ล้านนะฮะขายได้91นี่คือ 3 ล้านนะฮะ91 นี่ 3 ล้านได้แน่ๆนะครับมาดูตัวที่ 2 ตัวที่ 2 การันตี 92 ถึง 101 อัพขึ้นมาอย่างละ 1 เวลนะฮะอัพขึ้นมาอย่างละ 1 92 นี่อยู่ประมาณ เมื่อกี้ 3 ล้าน อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4 ล้าน หรือว่า4ล้าน5นะผมจำไม่ได้ตัว 92 เอาไปแลกเปลี่ยนนะ มันแลกเปลี่ยนได้ ตัวนี้คือการันตีได้แน่นอน 4 ล้าน4ล้าน5อ่ะตีไป4ล้าน5แล้วใช้แค่200 FC เมื่อกี้ใช้เท่าไหร่ เมื่อกี้ใช้ 150 กับ 200 FC เป็น 350 350 2 ตัวการันตี 3 ล้านกับ4ล้าน5 4 5 6 7 7 7 7ล้าน5ตอนนี้เราเปิด 2 อันเราได้แน่ๆ7ล้าน5แต่อย่าลืมนะว่าอันนี้ผมพูดแค่ราคาเริ่มต้นตัวที่การันตี ยังไม่บวกที่ว่ามันอาจจะออก 94 95 ถึง 96ประมาณนี้นะฮะเอาเรามาดู ตัว สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ใช้ 300 FC นะฮะ การันตี 94 ถึง 103 94 การันตีได้รับขายแน่นอนคือเอาไปแลกเปลี่ยนนะ ไม่ได้เอาไปขายในตลาดนะ เอาไปแลกเปลี่ยนเลย มันจะได้อยู่ที่ 10 ล้านเหรียญนะตัวนี้ 94 เอาไปแลกมันจะได้อยู่ที่ 10 ล้านเหรียญเดี๋ยวลองมาดูเพื่อความชัวร์ดีกว่า ตรงนี้นะฮะหลายคนได้นักเตะมาบางคนอาจจะไปยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะครับ เอาไปขายในตลาดนะแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันมีให้แลกเปลี่ยนได้เมื่อกี้ OVR เท่าไหร่มีOVR 91 91 ขึ้นไปได้3ล้านเหรียญนะ3ล้านเหรียญ92 ขึ้นไปได้4 4 5 ถูกต้อง4ล้าน5เหรียญ OVR 93 ได้ 7 ล้านเหรียญแต่เมื่อกี้มันมีสุดที่ OVR 94 ขึ้นไปได้ที่ 10 ล้านเหรียญนะฮะรวมไปถึงนู่นอ่ะ96 9อะไรก็มีให้แลกนะเนี่ย96 มันจะอยู่อันแรก 96 นี่ 15 ล้านเหรียญก็ถือว่าถ้าเกิดได้มาก็ลองดูว่าราคาในตลาดกับราคาแลกเปลี่ยนอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน ราคาในเหรียญแลกเปลี่ยนเนี่ยมันไม่เสียภาษีนะฮะต้องย้ำตรงนี้ว่ามันไม่เสียภาษีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเคสที่เราจะเปิดดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดนะฮะไล่เปิดตั้งแต่1 2 3นะฮะตัวนี้300 300บวก200บวก150 3 4 5 6 650 FC เท่านั้นนะฮะ600ใช่ไหมใช่600ไหม300 200เป็น500 650เราจะใช้650 FC เราจะได้เหรียญกลับมาเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ดวงเรามาเริ่มเปิดกันตั้งแต่อันแรกเลยแล้วกัน150 FC การันตี91ถึง100ถ้าได้ OVR 100 บวกขึ้นไปรับเละนะฮะอ้าวเปิดขึ้นไปเลยครับตัวที่1เปิดไป เฮ้ยลุ้นนะฮะ มา100โอ้โห91ฮะ91เห็นไหมครับราคามันอยู่ที่2.9 ล้านเห็นไหมฮะมันไม่วอล์กไม่อะไรเลยคือ2.9 ล้านตัวนี้เอาไปแลกเป็น3ล้านอย่างที่ผมบอกไปอ่ะตัวที่1ผ่านไปได้แล้ว3ล้าน3ล้านเหรียญเอาไปแลกเปลี่ยนได้เลยมาดูตัวที่2กันฮะ ตัวที่2นะฮะ92ถึง101ดูฮะหวังว่าจะได้ตัวที่ดีอ่ะเนี่ยตัวดีๆหน่อยคันโตนงคันโตน่าเอ้ยอะไรเอ้ยมาเนี่ย เปเล่ซีดานที่ผมอยากได้ซีดานมากเลยนะแต่ว่าราคาแพงมาก โด101ก็ติดนะโด101ก็ติด โอ้ติดเยอะเลยฮะติดเยอะเลยตัวเก่งๆงั้นเลยแต่จะเปิดได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งฮะ101เป็นอะไรที่ยากมากนะฮะมาไม่เราจะไม่ดูโอกาสเราจะไม่ดูเปอร์เซ็นต์เราจะเปิดเลยนะครับ ไป200 FC จัดไป วาร์ปวอล์กหน่อยอ่ะเดี๋ยวให้กระพริบนิดนึง สักแสงหนึ่งแล้วกันเนาะสองแสงสองแสง walk หน่อยนะ walk หน่อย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 ถ้า walk นี่คือได้มากกว่า94ไหม walk อ้าว โอ้โห92นะฮะมันไม่ walk ให้วะ <laughs> เสียลมว่ะ มันไม่ walk ให้ตัวนี้เราได้มาเป็น92ก็คือ92เลยอ่ะมันการันตีให้92อยู่แล้วตัวนี้ได้4 ล้าน 4ใช่ไหมเอาไปขาย4 ล้าน 4เอาไปขาย ในแลกเปลี่ยนอยู่ที่4 ล้าน 5ตอนนี้ได้กำไรอยู่4 ล้าน 5อ่ะตอนนี้คือเราได้92 91แบบต่ำสุดเลยนะ ดูนะใครจะลองไปเปิดดูว่าดวงอาจจะเกลือแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้ผมเกลือไป2นะผมถือว่าเกลือนะได้91 92เนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นนะที่จริงมันน่าจะได้94 95ให้ผมหน่อยถูกไหมอ่ะแล้วมาดูตัวสุดท้ายใครจะโชคร้ายขนาดนั้นจริงไหม มาตัวนี้300 FC ถ้าโชคดีเอาบุฟฟอนโชคดีอีกนิดเอาไปบิลนะฮะหรือโชคอะไรก็ได้นะถ้า103นั่นดีหมดนะ <laughs> โอเคอย่างน้อยก็คือ94ได้อยู่แล้ว10ล้านนะอ่ะไปดูกันครับ 1 2 3 walk มา เอายังฮะยังโหใจหายเลยเมื่อกี้คิดว่ากดแล้ว walk ไปเลยอ่ะ เราจะกด1ไป walk หน่อย บอกแล้วไป โอ้โหการ์ดนี้มาจบเลยฮะ การ์ดนี้คือมัน เต็มสุดก็น่าจะ100อ่ะ โอ้96นะ96 15 ล้าน ได้เพิ่มขึ้นมาอีก5 ล้าน อ่ะนี่ฮะ เอาไปขายในตลาด15โดนหักภาษีจะเหลืออยู่มา10เท่าไหร่13หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอาไปแลกเปลี่ยนเลยเราจะได้มาเต็มๆ15 ล้านบาทโอเคได้ต่ำสุดนะครับถือว่าได้ต่ำสุด อะไรจะขนาดนั้นอ่ะลองมาดูว่าเราเปิดขนาดนี้เราจะได้ของแถมอะไรบ้าง อ่ะเราเปิดเสร็จปั๊บเราจะได้ของแถมตัวนี้ครับรางวัลการค่าใช้จ่ายอ่ะรางวัลการใช้จ่ายเราใช้จ่ายไปตรงนี้มันใช้จ่ายเท่าไหร่ มันเปิดได้เลยปะ อ่ะยอดสะสมการใช้1ครั้งนะครับ เกิน500 FC เราใช้ไป650โอเคเปิดได้ตัวนี้ไม่ได้อะไรครับได้มัชเช คุ้มไหม คุ้มไหม650 650ได้15 ล้าน15 20 กว่าล้านเกือบ30 ล้านนะทุกคน แล้วก็ได้ มาเชโน่แล้วก็นักเตะเอาไว้ train อีกนิดหน่อยนะครับคุ้มไหมนะครับคอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าหลายคนอาจจะไปเปิดตัวที่เป็น500 FC ก็ได้นะครับ500 FC ก็ได้ที่มัน เขาเรียกว่าอะไร ที่มันสามารถ ได้ตัวที่สูงกว่า OVR สูงกว่าแต่ขายไม่ได้แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปครับเราเน้นตัวที่ขายได้อย่างอันนี้ฮะ 1,000 ก็จริงฮะแต่อย่าลืมนะว่ามันขายไม่ได้ทุกคนเห็นไหมฮะ99ถึง103ก็จริงแต่มันขายไม่ได้คุณอาจจะได้ตัว99เลยก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้ก็ ไม่คุ้มนะฮะอาจจะซื้อตีบวกก็ตอนนี้ราคาตลาดปั่นป่วนมากก็อาจจะไม่ work นะครับลองมารีอีกทีนึงมารีได้นะไม่รู้ว่าผมเหลืออยู่200 FC อาจจะ250 FC อาจจะทำอะไรก็ได้นะครับมาดู อันนี้อะไร20ตัว25 150เอ้า ได้เปิดอีก150ฮะ อันนี้ 3,500 1,000 ตัวเดิม ทุกคนฮะผมโชคดีฮะได้เปิด150อีกครั้งนะฮะได้ลุ้น91ถึง100อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมจะเปิดเลยนะครับผมไม่ติดนะผมจะเปิดเลย มาดูกันตอนนี้เราได้กี่ล้านเดี๋ยวเราลองไปขายกันดูว่าเราได้กี่ล้านนะเปิดไป ขอ walk หน่อย walk ไป ไม่ walk ฮะ91ได้ไปอีก3ล้านโอเค มาดูกันว่าเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เราใช้ไปทั้งหมด800 FC นะครับ800 FC เราจะเปิดเพชรอีกสักตัวไหมไม่เป็นไรเราไม่เปิด ไปดูตัวแรกเปลี่ยนกันดีกว่า มาดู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  มันมีทั้งตัวขายได้และตัวขายไม่ได้นะ นี่ฮะ ตัวที่เราได้มาก็คือ ตัว3ล้าน3 3 2เป็น6 6ล้าน6ล้าน บวก4ล้าน5เป็น10ล้าน5 10ล้าน5บวกอีก5ล้าน เป็น30ทั้งหมด40ล้านบาท ก็โอเคนะ ก็ตอนนี้มี66ล้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองแลกให้ดูเลยดีกว่ามันจะได้ชัวร์ๆเนาะจะได้ไม่ติดขัดอะไร แลกกันให้เห็นไปเลยว่ามันแลกได้จริงๆเริ่มที่ตัว96ก่อนเลยฮะตัวแพงสุด ตัวนี้ฮะแลกมา96นะฮะราคามันอยู่ที่15ล้าน4แสนเอาไปขายก็โดนหักภาษีนะครับแต่ตัวนี้คือ15ล้านเต็มๆไม่หักภาษีตัวหนึ่งไปแลกเปลี่ยนไปครับ15ล้านแลกได้จริงๆ15ล้านแล้วนะ15ล้าน บวกไปนะครับทุกคนช่วยบวกนะ ช่วยบวกนะ15ล้านมาที่ตัว94 10ล้านอย่างที่บอกไป นะ อ๋อเมื่อกี้ตัว94เราเป็นตัว96ใช่ไหมเราก็ต้องเหลือ93โอเคพูดผิด อ้าวไม่ใช่สิ เราก็ต้องเหลือเป็นแค่ตัว91นะ91ขึ้นไปนะครับนี่ก็คือ91มันแลกได้อยู่แล้ว3ล้านเราได้91มา2ตัวนะครับเพราะว่าตัว94 4ล้าน5เราอัพไปเป็น96เราก็เลยได้10ล้าน3ล้าน นับช่วยกันนับนะฮะ91มาอีกตัว2ล้าน9เราแลกเปลี่ยนได้3ล้านเต็มๆไม่โดนหักภาษี ได้มาอีก3ล้าน โอเคไหม มีอีกไหมอันนี้ตัว92ได้อีก4ล้าน5ทุกคนไม่ใช่3ล้าน92ได้อีก4ล้าน5ทุกคนไม่ใช่ นี่ฮะ ตัวมัน4ล้าน4เราเอามาแลกเปลี่ยนได้4ล้าน5ไม่โดนหักภาษี สรุปเราได้เท่าไหร่ฮะ ทุกคนนับทันไหม ผมขึ้นมา90ล้านจากที่ผมมี66ใช่ไหมก็เท่ากับผมได้เกือบ40ล้านถูกต้องไหมฮะ6ล้าน6 40ล้านได้38 39ล้านประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมบวกให้อีกทีหนึ่งว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ไปทั้งหมด900 FC ได้มาขนาดนี้ทุกคนว่าคุ้มไหมนะครับคอมเมนต์บอกผมทีนะครับใครที่อยากลองลุ้นลองเปิดดูแต่ว่า <laughs> ถือว่าเกลือพอสมควรนะเปิดวันนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเราได้เงินมาเกือบ100ล้านเนี่ยทุกคนนะเกือบ100ล้านเลยนะเพราะว่าบวกจากเงินเก่าด้วยที่มี60ล้านก็บวกมาอีก40โอเคถือว่าได้ต่อยอดก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมโปรโมชั่นด่วนนะครับก็ลองไป เสี่ยงดวงกันได้นะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเนาะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ